ข้อนี้นะเขาบอกว่าแก้วเนี่ยได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้เธอเนี่ยได้รับเงินเดือนเท่ากับปีที่แล้วเลยนะ จงหาว่าแก้วเนี่ยถูกลดเงินเดือนกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมติโจทย์เนี่ยถามถึงเปอร์เซ็นต์ ครูนุ๊กจะยังไม่คิดเปอร์เซ็นต์นะ ครูนุ๊กจะคิดก่อนว่าแก้วเนี่ยถูกลดเงินเดือนกี่บาท จากนั้นเรารู้จำนวนบาทแล้วใช่ไหมคะ เราค่อยแปลงจากบาทเนี่ยไปเป็นเปอร์เซ็นต์ทีหลัง อ่ะทีนี้ครูนุ๊กมาดูก่อนละกันเนาะ ความหมายของได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็หมายถึงว่าเดิมเนี่ยเขาได้เงินเดือน หนึ่งร้อย ถูกปะอ่ะได้เงินเดือน หนึ่งร้อย บาทนะ ได้เพิ่มมา ยี่สิบห้า บาท แสดงว่าเงินเดือนใหม่ของเขาเนี่ยก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทนั่นเองนะคะ งั้นครูนุ๊กเขียนแผนภาพให้ดูละกันเนาะ สมมุติว่าตรงนี้เป็นเงินเดือนเดิมของเขาเนาะ ก็คือเท่ากับ หนึ่งร้อย บาท ทีนี้เขาได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกปะ ก็ทำให้เขาเนี่ยได้เงินเดือนเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ครูนุ๊กเขียนตรงนี้นะ จากนั้นเนี่ยเขาบอกต่อเนาะว่าได้รับเงินเดือนเท่ากับปีที่แล้วเลย ก็หมายถึงว่าเงินตรงเนี้ยมีค่าเท่ากับเงินเมื่อปีที่แล้ว สมมติครูนุ๊กให้ตรงนี้เนาะ เป็นของปีที่แล้วนะ ก็คือจะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ให้เราจินตนาการก็ได้ อ่ะ สมมติว่าตรงนี้เป็นปีที่แล้วถูกปะ แล้วเงินเดือนสองอันนี้ก็คือของปีนี้นะ อย่างเช่นเป็นเดือนมีนา แล้วก็เมษาก็ได้ ซึ่งแก้วเนี่ยถูกลดเงินเดือนในช่วงนี้เนาะ ทุกคนช่วยครูนุ๊กคิดหน่อย แก้วเนี่ยถูกลดเงินเดือนกี่บาทคะ ตอนแรกได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถูกปะ เหลือ หนึ่งร้อย แสดงว่าถูกลดเงินเดือนกี่บาท ก็คือ ยี่สิบห้า บาทนั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเราจะคิดนะว่า ยี่สิบห้า บาทเนี่ยมีค่าเท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์ วิธีการแปลงไปเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ เราก็จะเอาสิ่งที่เขาถามนะ หารด้วยสิ่งที่เทียบนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาไปคูณกับ หนึ่งร้อย ได้เลย คำตอบของเรานะก็จะออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ถามคืออะไรก็คือตรงนี้เนาะ ถูกลดเงินเดือนกี่บาทเนี่ย ยี่สิบห้า บาท เราเติมไปก่อนสิ่งที่เทียบหมายถึงอะไรก็หมายถึงว่าเราโดนลดเงินเดือน ยี่สิบห้า บาท จากตอนแรกกี่บาทคะ จากตอนแรก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถูกปะ ดังนั้นนะ ตรงนี้ก็ต้องเป็นส่วนด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จากนั้นเราก็คิดเลขได้เลยนะคะ ตรงนี้เอา ยี่สิบห้า ตัดเนาะ ได้ ยี่สิบห้า หนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะ จากนั้นเนี่ยเราก็เอา ห้า เนาะไปหา หนึ่งร้อย ได้เลย ก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบ ดังนั้นนะคะ ข้อนี้ก็คือตอบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือตอบข้อขอไข่ได้เลยค่ะ